สวัสดีครับ วันนี้กับ Hippo Audio เลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับครอส 3 ทางครับ VX 234 นะครับของ myNPE Cross Analog ในระบบ 3 ทางใช้งานยังไง และต่อยังไงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ เริ่มจากเราจะมี mix 1ตัวนะครับ มี crossover แล้วก็มีแอม2ตัว ในที่นี้มีแอม4 channel 1ตัว แอม2 channel 1ตัว ผมจะให้แอม4 channel เนี่ยขับกลางแหลมนะครับ แล้วส่วนแอม2 channel เนี่ยขับเบสนะครับ เริ่มจากมิกเซอร์นะครับ ช่อง L หรือช่องซ้ายนะครับ มาเข้า Input ช่อง 1 นะครับ แล้วก็ช่อง R หรือช่องขวานะครับ มาเข้า Input ช่อง 2 นะครับ อันเนี้ยเราก็มีสัญญาณ Input จากมิกเซอร์มาที่ crossover แล้วนะครับ ทีนี้ก็สัญญาณขาออก เริ่มจาก low ก่อนหรือลำโพง sub ก่อนนะครับ จะเป็นแอมตัวบน ซึ่งเป็นแอม2 Channel นะครับ จาก Output low นะครับ เขาจะเขียนว่า low ช่อง 1 นะครับ มาเข้าสัญญาณ Input ที่ช่อง 1 ของแอม2 Channel นะครับ low ช่องที่ 2 หรือฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ก็จะออกมาแล้วมาเข้าที่ Input ช่อง 2 ของ sub ก็จะเป็นแอมตัวที่ 1 อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมก่อนนะครับ เสียงแหลมเริ่มจาก High นะครับ คือช่องนี้ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับมาเข้า Input ช่อง 1 ของแอม4 Channel นะครับ แล้วก็เสียงแหลมของช่องที่ 2 ฝั่งขวามาเข้า Input ที่ช่อง 3 ของแอม4 Channel ทีนี้ก็จะเหลือ 2 ช่องคือเสียงกลางนะครับ ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนก็คือ low mid นะครับ สัญญาณออกนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ช่อง 2 ของ Power Amp 4 Channel นะครับ ทีนี้ฝั่งขวา ก็จะมาเข้าที่ช่อง 4 ของ Amp 4 Channel ครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับในการ wiring สาย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับกัน เมื่อเราต่อสายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรับตั้งค่านะครับเนี่ยเราเริ่มจากสัญญาณขาเข้าก่อนคือ Input ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งค่ากลางไว้ก่อนก็คือ0นะครับสองข้างเหมือนกันนะครับ ปุ่มที่ 2 จุดตัดความถี่ระหว่างเสียงกลางกับเสียงเบสนะครับ ก็ประมาณ 100 นะครับ ก็อยู่แถวแถวต่ำกว่า 140 ที่เขาเขียนไว้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับสองข้างเหมือนกันนะครับ ปุ่มที่ 3 จุดตัดความถี่ระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ ค่าเริ่มต้นอยู่ประมาณ 3K นิยมสุดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ระหว่างขีด 3.5K ตรงนี้นะครับ อีกฝั่งเหมือนกัน สัญญาณขาออกของเบสตัวที่ 4 เราจะตั้งไว้ที่-10 ก่อนก็ได้สองข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ-10 เหมือนกัน เสียงแหลมนะครับ-10 เหมือนกัน ก็จะมีปุ่มตัวหนึ่งก็คือถ้าเราต้องการตัดความถี่ต่ำกว่า 40 เฮิรตซ์ออกไปก็กดนะครับ ไฟแดงโชว์ขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับ ถัดมาระหว่างสัญญาณ output เบสกลางแหลมจะมีปุ่ม INV นะครับ ย่อมาจาก invert คือกลับเฟสนี่เองนะครับ มีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เมื่อใช้งานก็คือไฟแดงจะติดขึ้นมา ที่จะใช้ก็คือต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราจะฟังดู หรือว่าใช้เครื่องมือวัดทดสอบดูว่าเฟสระหว่างลำโพง ดอกเสียงกลางเสียงแหลม หรือเสียงกลางกับเบสเนี่ยตัวสัญญาณเนี่ยมันกลับเฟสกันไปยังลำโพงนะครับ เราก็สามารถกดกลับเฟสเพื่อจะหาว่าฝั่งไหนดีสุดได้ทั้งสองข้างนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะแสดงสถานะว่ากำลังใช้งานอยู่ เขาจะมีตัวปรับที่อยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ อันแรกก็คือ low sum นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปสัญญาณ Input ทั้ง 2 อันเนี่ยจะรวมกันมาออกที่ช่อง low ช่องที่ 1 ช่องเดียวนะครับ low ช่องที่ 2 ออกที่ระดับสัญญาณเท่าเดิมนะครับ แต่ low ช่องที่1เนี่ยจะดังกว่า 2 เท่านะครับ สวิตช์อีกอันหนึ่งเลือกใช้สวิตช์สูงทั้ง 2 อันเป็น 3 ทาง ถ้าจะมีอันนึงต่ำแสดงว่าเป็น 2 ทางนะครับ ทางซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ย ก็จะมีปุ่มที่เขียนว่าคูณ 1 กับคูณ 10 นะครับ ใช้กรณีที่เราจะใช้เป็น 4 ทางนะครับ แล้วก็กดแล้วตัวคูณก็จะมาเกิดขึ้นที่volume ปรับความถี่นะครับ เท่านี้เองครับ ง่ายๆ ในการต่อใช้งานฟังก์ชันของ crossover ในแบบ 3 ทางนะครับ ลองต่อกันดู ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ